เปิดเผยเราไม่มีที่ลับ ไม่มีของลับ ไม่ให้ของลับใครด้วย ฮะ จริงไหมเพราะเรามีศีลไงเราจะไปกลัวทำไมใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาเรื่องของมันเพราะเราหัวใจเราศรัทธาเนี่ยเราไม่ได้ไปมองที่อื่นนะ จริงไหม เรามั่นคงในศีลมั่นคงในธรรมเนี่ยเอาสิ ฮะใครจะไปทำอะไรเราได้ ไม่มีคนมาหาเราก็อยู่คนเดียวได้เราเอาศีลเอาธรรมเป็นที่พึ่งแล้ว เห็นไหมเราไม่ได้เอาสิ่งอื่นไม่ได้เอาวัตถุเป็นที่พึ่งเห็นไหม ฮะ นี่มันเป็นอย่างนั้น ฮ่า เพราะฉะนั้น การที่ เราจะอยากเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ยากเลยถ้าเราตั้งใจถ้าอยากเป็นจริงๆคนทุกวันนี้ที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยเนี่ยนะเพราะจิตใจมันไม่มีศีล สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ต่างๆเอาถ้ามึงมั่นคงมึงมีสัจจะมีศีลเนี่ย ฮะ มึงมีเครดิตไหมคนเชื่อมาเชื่อมั่นเชื่อถือไหม ฮะ อ่ะ ไปยืมเงินเขา ถ้ามึงไม่มีเดือดร้อนเนี่ย เขาก็เชื่อถือมึงไม่ต้องมีคนค้ำประกันเลยถ้ามึงมีสัจจะมีศีลเนี่ย ฮะ อ่าโอ้ยหนูเคยไปยืมแล้วหนูมีศีลเขาไม่ให้ก็ไปยืมคนก็ไม่มีเขาก็ไม่ให้สิ จริงไหม อ่า ถ้าคนขี้โกงคนขี้โกหกเนี่ยโอ้ยอย่าไปว่าเลยเขาไม่อยากคุยด้วยหรอกค้าขายเขาก็ไม่อยากค้าขายด้วยเพราะคนไม่มีศีลไง นี่สีเลนะโภคสัมปทาศีลเนี่ยนำไปสู่โภคทรัพย์ อะไรต่างๆสีเลนะนิพพุติงยันติเห็นไหมแค่ศีลข้อเดียวนะที่พระเจ้าสอน นำไปสู่นิพพาน ฮะ อ่าอัศจรรย์แท้คำสอนพระพุทธเจ้านะ แต่เราไม่ปฏิบัติตามแค่นั้นแหละ ฮะ จริงไหมมีแต่อยากได้แต่ไม่อยากปฏิบัติ ทำน้อยๆก็อยากได้มากๆเร่งเอาแต่ผลมันเพราะตัณหาไงความอยาก